ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็จะมารีวิวจี้เครื่องรางใหม่ล่าสุด พีชมอนเตอร์ พีชมอนเตอร์เนี่ยเป็นจี้เครื่องรางตระกูลแปนมอนเตอร์เวอร์ชั่นล่าสุดเลย ถ้าเราย้อนกลับไปในยุคที่จี้เครื่องรางแปนมอนเตอร์ฮิตๆเนี่ย ยุคไหนเธอ ไอริน ตราตรึงใจสุด combo ตอนนั้นเนี่ยคือใช้แปนมอนเตอร์สร้าง 3 วนมาที่จุดสตาร์ทแล้วทำการเปิดวาล์วน้ำ แต่ในยุคนี้แปนมอนเตอร์มันไม่ใช่สร้าง 3 หลังแล้ววนมาที่จุดสตาร์ทแล้วนะ เมื่อเราสร้าง 3 อาคารมันก็จะมีโอกาส 80% ย้ายมายังตำแหน่งที่ยืน หลัง turn ที่ 2 เนี่ยมันจะเติบโตลดลงลบไป 50% เหมือนกับแปนมอนเตอร์ยุคแรกเลยนะ เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองก็จะมีโอกาส 80% ล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณ สุ่มเพิ่มค่าผ่านทาง 248 และสุดท้ายก็จะมีโอกาส 75% สลายการ์ดนางฟ้าบนพื้นที่ ถือว่ามีความน่ากลัวนะ มอนเตอร์พีทเอาไปเล่นกับการ์ดใบไหนได้บ้าง ในตอนนี้ที่มองเห็นนะ ก็เป็นตัวที่เน้นการโจมตีด้วยการสร้าง 3 อาคาร ไม่ว่าจะเป็นใครเธอ นาริ ฉันว่าได้ ออโรรา แฟรงกี้ หรือแม้กระทั่งพี่ฮอรัส มันสามารถที่จะเอาไปใช้ combo ได้เธอ หลัง turn ที่ 2 ถึงมันจะเติบโตลดลง 50% ฉันว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่ปัญหา ในยุคนี้เกมมันเน้นไปทางค่อนข้างเร็วอะบางทีเราปิดเกมฝั่งตรงข้ามได้ภายใน1 turn ถึงต่อให้มันจะเติบโตลดลงไปแล้ว แต่ในช่วงเวลา2 turn เนี่ย 80% นี้ฉันคิดว่ามันก็น่าจะสร้าง landmark หลายหลัง เพื่อให้เราใช้โจมตีได้ จี้เครื่องรางนี้มันเหมาะกับคนที่เน้นเกมเร็ว ทอยคนแรกก็อธิษฐานในใจให้รอดก่อน แต่ถ้าได้ทอยคนที่2อ่ะ เธอทอยปุ๊บ เธอมีโอกาสที่จะเดินเกมเร็วโจมตีฝั่งตรงข้ามได้เลย เกมนี้เอามาเล่นกับออโรราก่อนนะ จี้เครื่องรางก็จะมีหมวกท้องฟ้า ราชาในประเทศกักขัง พีทมอนเตอร์ แล้วก็เป็นจี้ลิงของน้อง เกมนี้ก็มาเจอกับออโรราเธอเกือบจะบอกว่ามาเจอกับเทพีผีเสื้ออัคคี
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
มันต้องมองดีๆนะ หลังจากการมีระบบ skin เข้ามาเนี่ย ได้เล่นเป็นคนที่2 ถ้าได้เล่นเป็นคนที่2แบบนี้เธอเตรียมยิ้มหวานเลย เปอร์เซ็นต์การชนะสูงมาก ดูอย่างออโรราฝั่งตรงข้ามอ่ะ
12
เขาก็มีเหมือนกัน
ตกพื้นที่พิเศษ
แต่ปัญหาคือฉันมีสไลด์ เขาไม่มี ถ้าเราไปเล่นด่านที่ไม่สามารถใช้พื้นที่พิเศษสร้าง land ได้อ่ะ แปนนี้มันจะยิ่งตอบโจทย์นะ มันจะทำให้เราอ่ะเดินเกมเร็วได้เลย ทอยไปปุ๊บ สร้าง3 ถ้า 80% นั้นแสดงผล เธอพร้อมที่จะโจมตี ถ้าไม่แสดงผลก็อธิษฐานในใจเอา ขนาดแปนมอนเตอร์ในยุคแรกๆที่เราใช้กันน่ะ เปอร์เซ็นต์ 80 มันไม่ติดก็ออกจะบ่อย
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วฉันจะทำยังไงดี ฉันน่าจะไม่มีจี้เครื่องรางในการกลับเมือง แต่ก็ไม่น่าจะใช่ปัญหา
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ปิดเกมน่าจะไหวน่าจะทัน สไลด์ปุ๊บ ซักตรงนี้เดี๋ยวฉันจะทอย 2 โชว์ประสิทธิภาพให้ดู
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ ที่หูเนี่ยเพราะว่าอะไร เหาะไม่ติด วังน้ำแข็งไม่ติด ปาดน้ำตาเลย
2
แล้วถ้าแปน monster ไม่ติดอีกนะ ฉันร้องนะ สร้าง3ปึ้งเนี่ยเธอ มันช่วยเสริมให้เราอะโจมตีฝั่งตรงข้ามได้เร็วยิ่งขึ้นนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วเรายังเหลือโควต้าการทอยอีก2ครั้งอะ
ยอด
ทอยปุ๊บสร้าง3อัญเชิญ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไม่รอด มันเน้นเกมเร็วจริงๆจี้เนี้ย ถ้าเป็นออโรราที่มีคอร์สเนี่ย เราก็สไลด์ใช้คอร์สก่อนโจมตีครั้งที่1 ถ้าได้เหาะก็โจมตีครั้งที่2 ทอยปุ๊บแปนแสดงผลได้โจมตีครั้งที่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
3 เกมนี้มาเจอกับพี่ซิริอูส แต่พี่เขาได้เปิดคนแรกนะ ถ้าเราได้เปิดคนแรกอ่ะ ก็ต้องลุ้นอย่างเดียวให้รอด แล้วถ้าเรารอดไปได้ turn เดียวอ่ะมันพลิกชะตาชีวิตได้เลย
12 กดพื้นที่พิเศษ
แต่ฉัน จะแพ้วิกปะ มีกันวิกขัดขวางจังหวะพี่ซิริอุสสักนิดไหม มี ดูพี่เขาก่อนจะเปิดเกมยังไง
12
คลองตรงไหน พี่ซิริอุสคือดีจริงๆอ่ะ ทำไมใส่ skin พี่โค
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
ถึงพี่โคจะดูดี แต่แบบว่าพี่ซิริอุสมันดูดียิ่งกว่า มันแล้วแต่ความชอบเธอ
9
ซึ่งฉันชอบทั้งสอง
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงแพ้วิกปะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แพ้เลย กันวิกน่าจะไม่แสดงผล
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นคนที่2 เกมนี้ก็มาเจอกับน้องแซนดี้ สบายๆ ชิวๆ ปล่อยใจฝันไป รอเพียงแค่จังหวะเลย ถ้าเธอเป็นออโรราที่ไม่มีคอร์ส ฉันว่าเหมาะเลยนะ การที่เปอร์เซ็นต์การสร้าง land สูงอ่ะ มันยิ่งจะเพิ่มโอกาสการโจมตีให้เราปิดเกมได้เร็วยิ่งขึ้น
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเราใช้แปนปกติทั่วไป เปอร์เซ็นต์เริ่มต้นมัน
พักก่อนนะ
50 50อ่ะ มันมีโอกาสที่จะเติบโตไปถึง100 เลย
กดพื้นที่พิเศษ
อันเนี้ย มัน 80 เสมอต้นเสมอปลาย สำหรับชั้น 80 ถือว่าสูงแล้วนะ หูเหาะไปไกลเกิน
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงดีเนี่ย ยอมเสี่ยงทอยเบิ้ลละกัน
12
แล้วก็สร้างเมืองในตำแหน่งที่ใกล้เขาเลย ถ้าเป็นแสดงผลเราพร้อมปิดเกมนะ เรายังเหลือโควต้าการทอยอีกเยอะ แล้ว 80% สำหรับฉันหวังพึ่งได้ ถึงมันจะมีโอกาสการแกงก็เถอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มันเป็นแปลนที่เน้นเกมเร็วจริงๆนะเธอ มันเหมาะกับตัวละครในยุคนี้อย่างพวกออโรราแฟรงกี้
ยอด
แล้วถ้าอยู่ในมือแฟรงกี้นะ ฉันว่ายิ่งน่ากลัว
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวมาลองให้ดูเลย เกมนี้ก็มาเจอกับน้องแซนดี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นเย่ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ได้เปิดเป็นคนที่เท่าไหร่ คนแรก ถ้าคนแรกก็ยื้อให้รอด ถ้ารอดได้มันเป็นของเรา แต่ถ้ารอดไม่ได้ก็ไปเริ่มเกมใหม่เธอ
ตกพื้นที่พิเศษ
คือจี้เนี้ยมันดีกว่าแปนสปริงตรงที่ว่ามันสร้างได้หลายครั้ง
ตาฉันแล้ว
แต่มันก็ไม่แสดงผล <laughs> เหมือนกัน 80 นะเนี่ย
12
ไม่เป็นไรเธอครั้งนี้แสดงผลแล้วแหละ
เสี่ยงดวง
ฉันคิดว่า โอเคช็อตไปก่อน
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
วางไว้ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวฉันจะช็อตไปตรงนู้น
โปรดเลือกพื้นที่เปิดพิธีมอบรางวัล
เพื่อสร้างโล่ก่อน
โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
ไป ช็อตไปสร้างโล่ก่อน แล้วเดี๋ยวจังหวะเนี้ยน่าจะต้องกลับมาอยู่ที่ลายแรก
โปรดเลือกพื้นที่ พิธีมอบรางวัล
เผื่อจะเจออัญเชิญแผนที่เมืองจะได้ถูก เนี่ยเธอเห็นปะ แฟรงกี้มันโจมตีหนักอะขอเพียงแค่กระโดดครั้งเดียว
โปรดเลือกพื้นที่
เปิดโอลิมปิกพื้นที่ปรโลกขี่ฟองช็อตอุปกรณ์
พิธีมอบรางวัล ตาฉันแล้ว
สู่ขิตในวันที่ดือขอเพียงแค่กระโดดครั้งเดียวเลย จริงๆมันเกิดมาเพื่อแฟรงกี้จริง
ตกพื้นที่พิเศษ
ๆขอเคลื่อนย้าย บ้านแม่มดลายหนึ่ง แล้วเรายังเหลือโควต้าอีกหนึ่ง turn ถ้ารอดไปได้เนี่ยมันเพียงพอจริงๆนะ วางไว้พื้นที่พิเศษเปิดโอลิมปิกไว้ลายนู้น
โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
ถ้าเปิดลายนี้เดี๋ยวเมืองมันจะแพง เพราะว่าอะไรแซนดี้ขโมยภายในแถว แต่มันก็น่าจะแพงอยู่แล้วแหละเพราะเรามีล็อกเมืองคูณอีก
โปรดเลือกพื้นที่เปิดพิธีมอบรางวัล
มันก็แพงอยู่ดีเธอ หวังพึ่ง skill ป้องกันขโมยมาเบิ้ลเลย ขอให้ติดเถอะนะ
2
หมวกไทเทเนียมอวกาศ แซนดี้ทอยน่าจะทอย4แล้วมันออก2แซนดี้เป็นคอสสลายด้วย
10
10ดูก่อนว่าแซนดี้จะยังไง
ตกพื้นที่พิเศษ
เคลื่อนย้ายไหม หรืออัญเชิญ ถ้าอัญเชิญเราอะน่าจะรอด
สร้างแลนด์มาร์ค
น่าจะไหวอยู่เธอ เพราะแซนดี้เหลือโอกาสแค่การทอยครั้งนี้ละ
9
แค่รอดไปได้ ขอแค่นี้เลย เราปิดเกมแซนดี้ได้แน่ๆ
พื้นที่พิเศษ
ในโควต้าที่เหลืออีก1 turn น่ะ มันเพียงพอสำหรับแฟรงกี้นะ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
โอเค ช็อต แต่มันช็อตไกลไปปะ ขอไม่ช็อตละกัน ติ๊กเบาๆทอย2
Double 2
เคลื่อนย้ายลงพื้นที่นะ สร้างโชว์เลย ปึ้ง เนี่ย แค่ปึ้งเดียวเท่านั้นเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่เปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดโอลิมปิกถึงไหมระยะถึง เอาหมวกแซนดี้ไม่ติดเหรอ ยังไง ใน1 turn มันเพียงพอสำหรับแฟรงกี้นะ
ตาฉันแล้ว
ทอยเบิ้ลอีกทีหนึ่ง
Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวเคลื่อนย้ายลงพื้นที่ปรโลก
โปรดเลือกพื้นที่
อย่าเปิดละกัน ดูจากสถานการณ์ไม่อยากเจอสลายเผื่อเขามีออฟกู้ ไม่น่าจะรอดละ คือ1 turn อ่ะ มันเพียงพอสำหรับแฟรงกี้จริงๆนะ
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
หลังจากเนี้ย ก็ไม่มีปัญหาละ สุดท้ายนี้ฉันจะเอามาเล่นกับน้องนาลินะ ฉันคิดว่ามันก็ตอบโจทย์เลย เอามาเล่นในด่านดินแดนท้องฟ้า ถ้าเราสร้างสกายแลนด์ อัญเชิญนกฮูกมาได้ ใช้ตัดการ์ดจาก monster พีท มันมีความน่ากลัวนะเธอ น้องโกนี่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ใครได้เปิดคนแรกละทีเนี้ย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอเคน้องโกนี่ อุ๊ย ไม่เคยเห็นน้องโกนี่จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้มาก่อนนะเนี่ย คอร์สเป็นสร้างแลนด์มาร์คแล้วเคลื่อนย้าย คือน้องโกนี่ปกติอะแทบจะไม่เห็นแล้วนะ แล้วเนี่ยน้องโกนี่มี costume อะ
Double 12
อุ๊ย ตั้งแต่เล่นมาเจอนับครั้งได้เลย
พื้นที่พิเศษ
ยังไงน้องโกนี่ ถ้าเราเปิดคนแรกก็มีโอกาสขิดจากน้องโกนี่เหมือนกันนะ
Double 12
น้องโกนี่มีแปนในตัวใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด
เสี่ยงดวง
โอเคน้องโกนี่มีแปนในตัว ถ้าไม่มีเนี่ย ฉันจะแนะนำให้เอามาใส่น้องเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค 11
ยังไงดี ฉันจะทอยลงแลนด์มาร์ค สร้างสกายแลนด์
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ให้นกฮูกโจมตี ทำแบบนี้แล้วกัน ติ๊กเบาๆทอย2
Double
เดี๋ยวฉันจะสร้างสกายแลนด์นะ
2 โปรดเลือกพื้นที่
เปิดโอลิมปิกไปเลยเธอ
พิธีมอบรางวัล
แล้วเมืองเรามันแพงเร็วนะ เรามีล็อกเมืองคูณเปอร์เซ็นต์สูงมากนะเธอ อย่ามีการ์ดร้อยเลย เมื่อกี้เนี่ยจำไม่ได้ด้วยว่าเขาเก็บการ์ดร้อยไปหรือเปล่า ใช้การ์ดสักนิดนึง อย่าล้ม อย่าเพิ่งล้ม ใช้การ์ด ใช้การ์ด นี่แหละเธอ
ยอด
เอามาเล่นด่านเนี้ย มันน่ากลัวนะ ตัดการ์ดบนพื้นที่อ่ะ
ตกพื้นที่พิเศษ
สกายแลนด์ เมืองมันแพงจริง แล้วนาลี combo คอมจอยอ่ะเลิศเลย
โปรดเลือกพื้นที่ มอบรางวัล
สร้าง3เปิดโอลิมปิก อัญเชิญนกฮูก เหมาะกับนาลีเหมือนกันนะ ถ้ามีเพชรก็แนะนำให้ทำนะ ในอนาคตมันอาจจะมีการสร้างดินแดนท้องฟ้าในด่านอื่นๆมาอีกก็ได้ คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ